I have opportunity to stay here for one night and I got up 4 o'clock in the morning. My running plan today is I and my friends have to run from this guest house to Muang Heung Temple, where is 1K from here, not too far. ก็วันนี้ก็นอนที่นี่นะ บ้านพักรับรองของท่านพินิจจารุสมบัติ ซึ่ง luxury มากนะครับ เมื่อคืนนี้เข้านอนประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มก็ตื่นตี 4เลยนัดแนะกับพรรคพวกนะ4คนนะ ว่าจะวิ่งไปวัดป่าเมืองเหือง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนักนะครับ เพื่อไปชมโบสถ์สีทองในตอนเช้า นี่คือบรรยากาศภายในห้องนะ จุดนี้เป็นจุดที่รับรองนั่งคุยกัน ชมวิวแม่น้ำโขงนะฮะแต่ยังมืดอยู่ อันนี้เป็น corridor เป็นทางเดินนะครับ เพื่อจะไปตรงเรือนรับรอง ที่ไว้สำหรับจัดเลี้ยงนะครับ Muang Heung Temple is the oldest temple in Bueng Kan Province, established around 2100 Buddhist era, and we are walking inside the Golden Church for paying respect to our Buddha statue.
พื้นไม่ราบ ไปเลยไปแล้วปี
ก็นี่เป็นการวิ่งริมโขงนะครับ เสื้อที่ใส่นั้นเป็นเสื้อสีชมพูของศาลจังหวัดบึงกาฬนะฮะที่ทำมา2เวอร์ชันเป็นเวอร์ชันสีขาวและสีชมพูนะครับ ก็ไปพักที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องวิ่งนะครับ เพื่อสำรวจพื้นที่แล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสต้อนรับวันใหม่อย่างมีพลังนะครับ
ดูนี่แจ็ค นี่เขากำลังเชื่อมทางถึงกัน ไปสิ ตามมา ไป แซงไป แซงไป โอเค